วันนี้เราจะมาแต่งตัวสีแดง เออ มีทรงผมแดงไหม เอาทรงนี้ละกัน หน้าตา เอาเป็นอันนี้ แล้วเราไปเอาท่าเดิน โอเค ไปร้านอื่นกัน ถ้าเรามาร้านนี้เอาอันไหนดีอะ อืม อันนี้แล้วกัน โอเค
โอ้อาบน้ำแล้ว
ไปร้านอื่น แต่แล้วนะนั่นมันร้านอะไร ตาหู สีแดง อ๋อ สีแดงหน่อย อันนี้ สวยดี ไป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  โอ้ ไม่มีอันไหนที่ต้องการเลย ตัดไปที่ร้านเสื้อ แวะมาร้านนี้ก่อน คือมีสิ่งที่เป็นสีแดงอยู่ ตรงนี้ นี่ นี่คือสิ่งที่เป็นสีแดง อ่ะ กดผิดไปเอาใหม่ โอเค ไปเอาทรงผมมาใหม่เลย ลบอันนี้ทิ้ง และ เอาอันนี้
ลูกสาวให้แม่อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวป้าโอนให้เขาเอง
ไปร้านอื่นกัน
ซื้อกับข้าวกินไง
เรายังไม่มีเสื้อผ้าเลย
หน้าบ้านมีอะไรมีส้มตำขายป่ะ อะไร
อ๋อ
ผัดอะไรนะ
มีร้านไหนบ้างเนี่ย
กินอยู่ อ่า
อืมใช้ได้
เออเจ้าปลาละตัวก็แล้วกันแม่แม่ไปกินตัวนะ
เอาอะไรต่อดี เรามีเสื้อแล้ว แวะแวะไปเอา แวะไปเอาหูกระต่ายดีกว่า
เราที่หนึ่งได้
อุ้ยเป็นโทนดำแดง
ที่หนึ่งสิบวันแล้วนะเธอ
เออ เอา กะผิ กระโปรง ไม่เอา เอ้ยอันนี้สวยเอาวันนี้แหละ
เออนั่นมายัง
โอเคไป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 ถ่ายรูป
เขาโทรมาไวๆให้ร้องยัง
ไปถ่ายรูปกัน
เออเดี๋ยวโทรไปถามเขา
อ้าว
เออเดี๋ยวจะโทรไปถาม
วิ่ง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  วิ่ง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 
เดี๋ยววันจันทร์หน้าจะไปให้ กลางคืนมันหนาวก็ยังดี
อ้าวอยู่นี่ไง ไปถ่ายมุมไหนดีเอ่ย ถ่ายมุมไหนดีอะ
อืม
มุมนี้
เดี๋ยวโทรไปถามเขาพรุ่งนี้ รู้เรื่องราชการแล้ว
เอามุมนี้ก็แล้วกัน
อืม ที่สอง
แค่นี้แหละ บาย ไว้เจอกัน
อืมเป็นที่สามสี่ที่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึ่ง สิบเอ็ดวัน
ไปหา บะหมี่ทาอ่ะเพื่อนมาถ่ายรูปด้วยเหรอ แชะ
ปีนี้ก็สามสิบสามสิบหนึ่ง